สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย เกี่ยวกับนะครับผมอีกหนึ่งประเทศที่ได้รถถัง M1 Abrams นะครับผมเข้าประจำการในกองทัพบก ซึ่งประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นประเทศไหนไปไม่ได้เลย นอกจากไต้หวันนั่นเองนะครับ ไต้หวันหรือสาธารณรัฐจีนเนี่ยล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ารถถัง M1 A2T นะครับผมหรือ Abrams ที่ถูกดัดแปลงจากทางสหรัฐเพื่อขายกับไต้หวันได้เข้าประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยนะครับผมข้อตกลงในการซื้อขาย M1A2T เนี่ยของสหรัฐกับไต้หวันเนี่ยนะครับผมต้องย้อนเวลากลับไปในปี 2019 สหรัฐเนี่ยได้อนุมัติให้ทำการขายรถถังดังกล่าวเนี่ยนะครับผมจำนวน 108 คัน มูลค่าทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับไต้หวัน โดยตัว T เนี่ยนะครับผมหมายถึงรุ่นที่ปรับแต่งพิเศษให้สำหรับไต้หวันโดยเฉพาะ วัตถุประสงค์ของการจัดซื้อครั้งนี้เนี่ยนะครับรถถังหลัก M1A2T เหล่านี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อทดแทนกองรถถังที่ล้าสมัยนะครับผมอย่าง M60A3 ที่เป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพไต้หวัน และ CM11 Brave Tiger ซึ่งรถถังเหล่านี้เนี่ยเก่ามากเลยนะครับบางคันเนี่ยมีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 1950 เพราะอย่างรุ่น CM11 เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการดัดแปลงใช้งานป้อมปืนของรถถัง M48 ทำให้เมื่อเทียบกับมาตรฐานปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับผมรถถังเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเก่าเกินไป และยิ่งมองว่าภัยคุกคามหลักคือจีนเนี่ยนะครับผมการจะหารถถังใหม่มาประจำการแทนที่ของเก่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก โดยที่การส่งมอบดังกล่าวเนี่ยนะครับผมเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ อย่างที่เราบอกว่าโครงการเนี่ยมันอนุมัติตั้งแต่ปี 2019 นะครับผมแต่การส่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งทีเดียวหมดเลย 108 คันหรอก มันถูกแบ่งเป็น 3 ล็อตนะครับผมล็อตแรกจำนวน 38 คัน เดินทางมาถึงตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2024 ที่ผ่านมา ล็อตที่ 2 จำนวน 42 คัน เดินทางมาถึงในเดือนกรกฎาคมปี 2025 ก็ไม่กี่เดือนที่แล้วเองนะครับ และล็อตสุดท้ายอีก 28 คันเนี่ยมีกำหนดส่งมอบในปี 2026 หรือปีหน้านั่นเอง โดยที่ไต้หวันเนี่ยนะครับผมได้นำรถถังเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมเข้ามาประจำการอย่างเป็นทางการนะครับในหน่วยแรกนั่นก็คือกองพันผสมที่ 3 ของกองพลน้อยยานเกราะที่ 584 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2025 หลังจากผ่านช่วงการบูรณาการนะครับผมและฝึกซ้อมการใช้งานรถถังรุ่นนี้ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่ารถถัง M1A2T หรือ M1A2 รุ่นไต้หวันเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษอะไรนะครับผมอะไรคือการดัดแปลงที่แตกต่างออกไปจาก M1A2 ทั่วๆไป M1A2T เนี่ยนะครับผมเป็นรุ่นส่งออกที่ได้รับการปรับแต่ง ซึ่งมีศักยภาพนะครับผมที่ใกล้เคียงกับรุ่น M1A2 SEP V2 หรือรุ่น System Enhancement Program เวอร์ชัน2 นะครับผมของกองทัพสหรัฐที่ก็มีความก้าวหน้าสูงนะครับผมแต่ก็แตกต่างจากรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐอย่าง SEP V3 ในเรื่องบางเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมจากข้อจำกัดในการส่งออกนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเทียบกันนะครับผมว่าระหว่างเจ้า M1A2 SEP V3 รุ่นที่กองทัพสหรัฐใช้กับ M1A2T ของไต้หวันเนี่ยมันต่างอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับผมถ้าเกิดเป็นรถถังที่ส่งออกจากสหรัฐ ประเทศที่ใช้งานเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าไม่ใช่สหรัฐเนี่ยนะครับผมจะต้องถูกถอดเกราะสำคัญออกครับเกราะหลักที่เป็นชั้นความลับสูงสุดของเอบรามสหรัฐเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเกราะ DU นั่นเองหรือคอมโพสิตผสมยูเรเนียมหรือที่เขาจะเรียกกันว่า depleted uranium เนี่ยแหละสหรัฐเนี่ยจะไม่ให้เกราะนี้กับใครทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเกราะที่ M1A2T หรือของไต้หวันได้ไปเนี่ยคือเกราะส่งออกแบบหนานะครับผมหรือ EAP Heavy Export Armor Package ซึ่งก็ยังถือเป็นเกราะคอมโพสิตที่ล้ำหน้ามากๆนะครับผมแต่แค่ไม่มีส่วนผสมของยูเรเนียมเสื่อมสภาพมาให้ด้วย ระบบควบคุมนะครับ SEP V3 ของสหรัฐเนี่ยนะครับผมจะมีระบบ Hunter Killer ชั้นสูงที่มาพร้อมกับระบบอินฟราเรดอย่างระบบ FLIR นะครับผมหรือ Forward Looking Infrared ที่เป็น Generation ที่ 3 หรือยุคที่ 3 แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับของไต้หวันเนี่ยก็มีการติดตั้ง FLIR มาด้วยเหมือนกัน แต่เป็น Generation ที่ 2 นะครับผมซึ่งก็ยังถือว่าใช้งานได้ดี นอกจากนั้นก็จะมีระบบเครือข่ายนะครับผมที่ของสหรัฐเนี่ยก็บูรณาการเข้ากับเครือข่ายสนามรบของกองทัพสหรัฐอย่างสมบูรณ์ แต่ในรุ่น M1A2T เนี่ยจะเป็นระบบข้อมูลระหว่างยานพาหนะนะครับผมหรือ IWIS ที่ปรับแต่งเองเป็นระบบจัดการการรบที่ออกแบบมาสำหรับกองกำลังไต้หวัน เพื่อแชร์ข้อมูลกันระหว่างหน่วยรบฝ่ายเดียวกัน สถานีอาวุธเนี่ยนะครับผมก็จะมีการติดตั้ง CROWS มาด้วย แต่ว่าของไต้หวันเนี่ยจะเป็น CROWS รุ่น LP นะครับผมหรือ Low Profile ก็พูดง่ายๆนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่าเล็กน้อย ซึ่งถ้าเกิดพูดถึง component สำคัญอื่นๆ อย่างเครื่องยนต์หรือปืนหลักเนี่ยนะครับผมก็เป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกันกับเจ้า SEP V3 ของกองทัพสหรัฐเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสรุปเนี่ยข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเกราะเนี่ยแหละที่ได้มีการถอดเกราะยูเรเนียมเสื่อมสภาพออกไปนั่นเอง ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของ M1A2T นี้กัน M1A2T เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่สำหรับกองกำลังภาคพื้นดินของไต้หวัน บทบาทหลักเนี่ยคือการต่อต้านการบุกรุกด้วยการยกพลขึ้นบกจากทางจีนนั่นเอง อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็เป็นการยกระดับขีดความสามารถครั้งใหญ่ เมื่อเทียบกับ M60 นะครับผมหรือ CM11 ที่เป็นรถถังหลักเจเนอเรชันแรกๆเนี่ย M1A2T เนี่ยนะครับผมมีอำนาจการยิงที่เหนือกว่ามากสำคัญเลยเนี่ยก็คือที่ขนาดของปืนนะครับผมปืนของ M1A2 เนี่ยจะเป็นขนาด 120 มิลลิเมตรซึ่งถ้าเกิดเทียบกับของเก่าเนี่ยจะเป็นปืนขนาด 105 มิลลิเมตร มีระบบเล็งแบบ Hunter Killer นะครับผมและเกราะที่ให้การป้องกันที่มีประสิทธิภาพต่ออาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ อย่างน้อยเนี่ยก็มากกว่า M60 และ CM11 ที่เรียกได้ว่าเกราะป้องกันเนี่ยอ่อนแอต่อการโจมตีจากจรวดต่อสู้รถถังในยุคนี้อย่างแรงเลยนะครับผมลูกเดียวเนี่ยก็น่าจะเละได้ ประโยชน์ข้อที่2เนี่ยนะครับผมก็คือยุทธวิธีที่มันจะถูกนำไปใช้ครับ มันเนี่ยจะถูกใช้ในการ counter invasion หรือที่เขาจะเรียกว่า beach buster มันคืออะไรนะครับผมมันคือการโจมตีสวนหรือตอบโต้ การยกพลขึ้นบก หรือทำลายล้างหัวหาดนั่นเอง ยุทธวิธีหลักสำหรับรถถัง M1A2 ที่จะมาเนี่ยไม่ใช่การจอดนิ่งบนชายหาด แต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นหัวหอกยานเกราะของกองกำลังตอบโต้เร็ว โดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายหัวหาดของศัตรูก่อนที่ศัตรูเนี่ยจะตั้งมั่นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมถ้าเกิดมีการยกพลขึ้นบกเนี่ยยานเกราะที่จีนจะใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็นพวกยานเกราะเบา ยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกต่างๆ ซึ่งทั้งอำนาจการทำลายล้างและการป้องกันเนี่ยนะครับผมด้อยกว่าพวกรถถังหลักอย่างมาก เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยไต้หวันเนี่ยจะใช้เอบรามส์นะครับผมเข้าไปเป็นกองกำลังตอบโต้เร็ว ใช้ปืนที่ทำลายล้างสูงกว่าและเกราะที่หนากว่าเนี่ยเป็นหมัดหนักนะครับผมทำลายพวกยานเกราะยกพลขึ้นบกของทางจีน ก่อนที่ทางจีนเนี่ยนะครับผมจะสามารถยึดหัวหาดและส่งยานเกราะหนักมาสู้ได้ เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยทางไต้หวันเนี่ยก็จะถอนกำลังเอบรามส์เหล่านั้นเพื่อไม่ให้กลายเป็นเป้านิ่งนั่นเอง ประโยชน์อย่างที่3เนี่ยนะครับผมก็คือการเพิ่มอัตราการรอดชีวิต เกราะที่ล้ำสมัยนะครับผมความเร็วและระบบตรวจจับความร้อน จะช่วยให้พลประจำรถถังของไต้หวันเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นอย่างมากในสนามรบสมัยใหม่ และประโยชน์ข้อที่4เนี่ยนะครับผมก็คือการป้องปรามนั่นเอง การมีอยู่ของกองกำลังยานเกราะที่ทันสมัยและน่าเชื่อถือ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือเอบรามส์เนี่ยนะครับมันยกระดับจากรถถังหลักของเดิมเป็นอย่างมาก นั่นเนี่ยจะเป็นการป้องปรามนะครับผมและทำให้แผนการบุกรุกของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยซับซ้อนยิ่งขึ้นและเพิ่มต้นทุน รวมไปถึงความเสี่ยงของการโจมตีแบบยกพลขึ้นบกนั่นเอง อันนี้เนี่ยคือตัวอย่างของประโยชน์นะครับผมรถถัง Abrams M1A2T ที่ไต้หวันได้มา แต่มีด้านบวกก็ต้องมีด้านลบนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์กันถึงความท้าทายอุปสรรค และข้อพิจารณานะครับผมของรถถัง M1A2 ที่ได้เข้ามาประจำการเนี่ยหลายคนเนี่ยก็บอกว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกัน อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือน้ำหนักและภูมิประเทศที่ไม่สอดคล้องกัน รถถัง M1A2T เนี่ยเป็นรถถังหลักที่หนักถึง 70 ตันนะครับ นักวิจารณ์หลายคนเนี่ยเขาแย้งว่ามันหนักเกินไปสำหรับภูมิศาสตร์ของไต้หวัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภูเขาและมีดินอ่อนนุ่มนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในนาข้าว และรวมไปถึงนะครับผมใจกลางเมืองเนี่ยความคล่องตัวของมันเนี่ยอาจจะถูกจำกัดอย่างรุนแรง จากสะพานนะครับผมและถนนจำนวนมากที่ไม่สามารถรองรับน้ำหนักของมันได้ ต่อมาอุปสรรคอย่างที่2นะครับผมคือภาระด้านโลจิสติกที่มหาศาลเลย เครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์ของมันอย่างรุ่น AGT 1500 เนี่ยมีกำลังสูงก็จริงนะครับผมแต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการกินน้ำมันอย่างมหาศาล นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังต้องการห่วงโซ่อุปทานการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนและมีราคาแพงกว่ารถถังรุ่นเก่าๆ ซึ่งยากต่อการรักษาไว้ในระหว่างที่เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น เช่นการปิดล้อมจากทางจีนนั่นเอง และเรื่องที่3เนี่ยนะครับผมก็เป็นข้อที่เขาถกเถียงกันเรื่องสงครามอสมมาตรหรือ asymmetric warfare สงครามอสมมาตรเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดอธิบายง่ายๆเนี่ยมันจะแตกต่างจากสงครามสมมาตรตรงที่สงครามสมมาตรเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยมันคือการสู้กันซึ่งหน้า รถถังเจอรถถังเรือบรรทุกเครื่องบินเจอเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมเครื่องบินรบบินใส่กันคล้ายๆกับยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 แต่สงครามอสมมาตรเนี่ยมันจะตรงข้ามกันอย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะเป็นกองทัพที่มีกำลังทหารที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าไต้หวันมากเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะครับผมที่จีนจะต้องสู้กันแบบหมัดต่อหมัดยุทธวิธีไหนที่ได้เปรียบกว่าเนี่ยใครใช้ได้ก็ต้องใช้มันซึ่งก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับผมที่จีนเนี่ยจะใช้สงครามอสมมาตรในการต่อสู้กับไต้หวันในขณะที่ไต้หวันเนี่ยนะครับผมเตรียมจะป้องกันเกาะแบบพร้อมประจันหน้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนอาจจะใช้สงครามไซเบอร์สงครามกองโจรสงครามจิตวิทยานะครับผมและรวมไปถึงสำคัญที่สุดเลยอาวุธราคาถูกในการจัดการกับการป้องกันของไต้หวันอย่างรถถังหลักเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับผมอาวุธราคาถูกที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยใช่แล้วครับผมโดรนพลีชีพ loitering munition ต่างๆรวมไปถึงโดรน FPV ขนาดเล็กและรวมไปถึงนะครับผมอาวุธต่อสู้รถถังที่มีความแม่นยำสูงแต่ยังไงซะราคาก็ถูกกว่ารถถังหลักอยู่ดีเพราะก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับผมในยูเครนว่าในช่วงแรกเนี่ยยูเครนเนี่ยนะครับผมป้องกันการรุกรานของทางรัสเซียที่ใช้สงครามสมมาตรใช้กองพันรถถังคอลัมน์ยานเกราะจำนวนมากมายมหาศาลบุกเข้าไปเจอกับทหารยูเครนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบกแจวลินมากัน2คนนะครับผมก็สามารถจัดการกับรถถังหลักคันละหลายร้อยล้านได้นักวิจารณ์เนี่ยเลยแย้งกันว่านะครับผมไอ้เงิน 2,000 ล้านดอลลาร์ที่เอาไปซื้อรถถังเอบรามส์100กว่าคันเนี่ยควรจะเอาไปซื้ออาวุธอสมมาตรที่มีขนาดเล็กกว่าคล่องตัวกว่าแต่จำนวนมากกว่าเยอะยกตัวอย่างเช่นขีปนาวุธแจวลินทุ่นระเบิดใต้น้ำนะครับผมหรือโดรนโจมตีเพราะเขาก็บอกกันว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีตัวอย่างให้เห็นในยูเครนอยู่แล้วว่ายุคที่รถถังประจันบานเป็นราชาแห่งสนามรบเนี่ยได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับผมทำให้ M1A2T ที่ได้มาใหม่เนี่ยอาจจะเปรียบได้เหมือนกับเป็นช้างเผือกนะครับนั่นก็คือของใหญ่นะครับผมที่มีราคาแพงแต่ไร้ประโยชน์และเปราะบางต่อการสงครามยุคใหม่ไปแล้วหรือเปล่าเพราะท่านผู้ชมครับอย่าลืมว่าข้อตกลงนี้เนี่ยมันเป็นการตกลงกันตั้งแต่ปี 2019 นู่นนะจะเรียกได้ว่าหลักนิยมการรบเนี่ยมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นดีลที่ทำออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของทุกคนมาได้เลยนะวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ